ท่านคะ
ว่าไง
ปัจจัยในการตัดสินใจระหว่างการใช้กฎอัยการศึกกับมาตรา 44 เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนอะคะท่าน
อยู่ที่ตรงไหนเหรออยู่ที่ว่าทำยังไงให้สถานการณ์มันเรียบร้อยที่สุดนะ
ค่ะ ท่านคิดว่ามาตรา 44 เนี่ยจะช่วยให้สถานการณ์เรียบร้อยมากกว่าเหรอคะ
ใช้ทุกอย่างอะแหละที่มันจะทำให้เรียบร้อย
ท่านคะในทางกลับกันเนี่ยตัวกฎหมาย กฎอัยการศึกเนี่ยมันเป็นกฎหมายความมั่นคงโดยปกติแต่ว่ามาตรา 44 เนี่ยมันถูกมองว่าเป็นการใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์มันจะถูกกดดันจากต่างชาติมากขึ้นไหมคะ
ก็ผมเอาคนในประเทศเป็นหลักนะ วันนี้คนในประเทศก็จะลำบากยากเข็ญพอสมควรแล้วนะอย่าไปเอาใครเข้ามาลบกับเราอีกเลย รับผิดชอบกันซะบ้างนะ เอาเรื่องอื่นที่มีสาระกว่านี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผมโอเคนะ
ท่านคะในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
ทำไม
ที่ตอนนี้เนี่ย ปากท้องของประชาชนรู้สึกว่าจะมีความเป็นห่วงในเรื่องนี้ค่อนข้างมากท่านนายกอยากจะบอกอะไรกับประชาชนในความกังวลเหล่านี้บ้างคะ
ก็ทำเต็มที่นะทำเต็มที่ทำทุกอย่างทำมากกว่ารัฐบาลที่คุณชอบสมัยก่อนด้วย จะบอกให้ ปัญหามันมาตามลำดับนะผมไม่โทษใครอ่ะผมจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องโซนนิ่งผมบอกแล้วต้องโซนนิ่งให้ได้สมัยผมนี่แหละ นะ จะมีเวลาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะราคาฟังสิฟังสิสมจิตฟังมาบ้าง นะไม่ต้องมาเป็นตัวแทนอะไรกับเราหรอกเราไม่โมโหคุณหรอกวันนี้ ท่านไปคิดดูสมจิตถ้าคิดเธอจะมีลูกมีหลานต่อไปวันหน้านะ ผมจะทำให้ลูกหลานท่านผมไม่ทำให้ท่านละไม่ทันหรอก ต่อไป
ในความคิดของท่านเนี่ยคือหมาย
ไม่มีคิดอะไร
ถึงว่าระบบของสิงคโปร์เนี่ยเหมาะกับสถานการณ์ในประเทศไทยในขณะนี้เหรอคะ
ผมไม่ได้พูดระบบสิงคโปร์ผมพูดถึงเอาตัวอย่างในสิ่งที่ดีมาท่านอย่ามาทำแบบนี้อีกนะผมเคย พูดท่านหลายครั้งแล้ว พอได้ละ ผมไม่ตอบคนอื่นบ้างสิ ไม่มีคนอื่นไม่มีคำถามหรือไงไม่มี คิดอะไรไว้เลยเหรอ
เล่น
ไม่เอาละ ต่อไป
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายได้ไหมคะว่า ใน รัฐธรรมนูญเนี่ยมีกลไกใหม่ที่ออกมาค่อนข้างเยอะในส่วนของตัวท่านเองเนี่ยจะรับตำแหน่งอะไรใน องค์กรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญไหมคะ
เอาให้แก้ปัญหา วันนี้ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะคุยกันที่หน้านะไม่ต้องกังวลหรอก ไม่เป็นไร ถามได้ผมไม่โมโหอยู่แล้ว ก็เคินไม่ต้องกลัวท่านอยากให้ประเทศชาติดีขึ้นไหมท่านอยากให้ประเทศปลอดภัยไหมท่านอยากให้ประเทศชาติเนี่ยมันทัดเทียมคนอื่นเขาได้บ้างไหม หรือถ้าอยากจะเป็นอยู่แบบนี้ก็อยู่ที่ท่าน อยู่ที่ประชาชนทั้งประเทศจะเอายังไง ถึงเวลาผมอาจจะถามก็ได้แล้วประชาชนเขาต้องการอะไรไปถามให้ผมหน่อยสิ ฮะ ถามให้ผมไหมพรุ่งนี้สมจิตไปถามสิ ถามออกหน้าหนังสือพิมพ์ของคุณน่ะว่าประชาชนต้องการอะไร นะต้องการประชาธิปไตยต้องการการเลือกตั้ง ต้องการเสรีภาพอย่างไร้ขอบเขต ก็เอาสิไปถามเข้ามา ผมจะดูให้ว่าจะทำยังไง เอาคนอื่นบ้าง
การทำประชามติไหมคะว่า
อะไรนะ
ถ้าอย่างนั้นรัฐบาลทำประชามติไม่ดีกว่าเหรอคะ
ก็ประชามติเขามีเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญไง นี่ผมพูดถึงไอ้คุณมาไล่ผมจิ๊กจิ๊กจิ๊กอยู่เนี่ยคุณก็ไปถามดูก็แล้วกัน มันยังไม่ใช่เรื่องของผมนะ ทำไม มีกฎอัยการศึกแล้วมันเป็นยังไงวันนี้เดือดร้อนอะไร ตอบสิสื่อตอบสิคุณ เดือดร้อนอะไร มีใครไปจับคุณไปติดคุกไปขังไปอะไรไหมคุณก็ว่าผมโครมโครมมีใครทำอะไรคุณไหม
มันไม่ใช่เรื่องว่าประชาชนเดือดร้อนแล้วกดดันแต่ว่าประเด็นนี้ มันถูกกดดันจากนานาชาติที่เรียนถามท่าน
นานาชาติไหนวันนี้ ฟังเธอฟังฉันวันนี้ฉันไปเจอประธานาธิบดีครับนายกรัฐมนตรีครับทุกคนประธานาธิบดีคลินตันญี่ปุ่น อะไรเกาหลี ทุกคน แสดงความยินดีบ้านเมืองอยู่สงบสุข เขาไม่เห็นติผมสักคนเลย ฮะแต่มีแต่คนบางคนเนี่ยของเราเนี่ยเอาอะไรไปให้เขาต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้ทำไมเราต้องให้เขาบังคับเรา แล้วถ้าให้เขาบังคับแล้วท่านทำตามกติกาเขาได้บ้างไหมท่านเคยทำไหม ที่เขาบังคับมาเนี่ย UN IUU เรื่องประมงเรื่องอะไร ไปถามคนเหล่าโน้นสมจิตไปถามมาถามให้ผมก่อนผมจะตอบถามคุณคนอื่นมีอะไรไหมพอแล้ว
ถ้าไม่ถูกกดดันทำไมต้องเปลี่ยนล่ะคะ
ทำไมนะ
ถ้าไม่ถูกกดดันทำไมต้องเปลี่ยนกฎ
ผมยังไม่ได้เปลี่ยนคุณก็ถามผมทุกวันจะเปลี่ยนไหมจะอะไรผมก็ผมจะเปลี่ยนให้ก็แค่นั้นก็คุณถามผมอะ แต่ผมเปลี่ยนหรือยังอะก็ยังนี่ ผมไม่กลัวใครทำไมต้องกลัว ผมทำเพื่อคนไทยคุณไม่ใช่คนไทยคุณไม่ได้กันก็ไม่ต้องมายุ่งกับผม ผมทำให้คนไทยอื่นๆใครเป็นคนไทยบ้างยกมือที่ ใครเป็นคนไทยยกมือคนไทยขอบคุณนะครับสวัสดีครับ